ครับเพื่อนๆเพื่อนช่างวิทย์เลิงทา มาดูลำโพง DIY โอ้โหสุดยอดมากเลย พวก DIY ได้ไงมันบอร์ด DIY เห็นไหมบอร์ด เอ็ม พี สาม Flash Drive DIY นี่ DIY นี่เห็นไหมไอ้ ยอดมากโอ้ยตู้ขับตัว เวลาหิ้วนะนี่เลยนะโอ้ สุดยอดตอนนี้ไฟไม่เข้านะครับเดี๋ยวนี้ไฟไม่เข้าแล้วแหละไฟ ไฟไม่เข้านะจ๊ะเสียบปลั๊กนี่ก็ไฟไม่เข้า ไฟพอเข้า อ่ะนะครับเดี๋ยวแกะมาดูนะครับ กาวแบบดีเลย ไม่ออกเลยบาด หรือว่ายึดน็อตไว้ด้านด้านล่างหรือเปล่านะเพราะว่าบอร์ดพวกนี้ต้องติดกาวนะฮะถ้าไม่ติดกาวก็อาจจะหลุดได้นะเพราะว่าของมันแรงอะไรอย่างเงี้ยนะ แน่นมากนะครับเพื่อนๆหาอะไรมางัดๆหน่อยมันจะทำให้เครื่องเขาเป็นรอยไหมเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้หาอะไรมางัดๆนะคัตเตอร์งัดมันจะทำให้ ไอไอหุ้มหุ้มนี่ฉีกขาดไว้ให้ดูนะ โอ้ยเนี่ยพูดได้ หรืออาจจะต้องแกะด้านหลังไหมเผื่อจะได้เห็นอะไรสักอย่างโอ้โหนะครับนะ ด้านหลังออกมานะก็เห็นเป็นแบบนี้เนี่ย โอ้โหนะครับมันต้องดันตรงนี้ไว้เนี่ย โอ้โห โขโขบอกซะละไอ้ แน่นขนาดนี้นะครับเดี๋ยวแกะออกมาดูก่อนครับนะ ว่าเป็นที่ไหนนะมันเป็นที่ซีพังหรือเปล่าถ้าวัดไฟตรงนี้มันก็จะโหดจะบู้โหดว่าต่อไปเดี๋ยวจะดันออกไปดูนะครับว่าบอร์ดนี้มันจะเป็นยังไงนะ ก็แกะออกมาได้แล้วนะครับนะโอ้มันเป็นกาวนะไม่น่าละผมงัดไม่ไม่ขึ้น ต้องดันจากด้านล่างเลยครับ เออทีนี้โอ้ทำไมมันอยู่ลึกจังล่ะเนี่ยไอ้ตรงที่จะซ่อมสายสายมาได้ไหม น่าจะได้นะครับนะ มาดูว่าการทำงานของ ไอ ซี จ่ายไฟเขานี่เป็นยังไงบ้างนะครับ มันเป็นตะคือบอวะเทาไป นะ เป็นตะเป็นไปได้บ่อายเป็นตะสอบได้บ่ละอาย <laughs> อยากไหลอุ้ยเนาะ เพื่อนๆครับ ผมมองดูรู้สึกว่าเห็นอาไหมนะครับ เปิดไฟก่อนนี่ อ่า นี่ มันเป็นอาไหมนะตัวนี้นะ อืม นะครับเดี๋ยวมาดูว่า ไอ ซี ตุยไหมนะครับ สายขาดนะผมขยับแรงเกินดันแรงเกินสายขาดสายหลุดไปนะครับ นี่ผมทำขาดนะนี่ รุดปัดหลวดบัตเป เดี๋ยวเราจะวัดไฟดูนะครับว่ามีไฟเข้า ภาคจ่ายไฟเขาทำงานไหมนะครับ ที่จุดนี้นะครับ เทียบกับกาวนะครับกาวคนนี้นะครับ สีดำจับนี่นะ เอาสีแดงมาจิ้มตรงนี้นะครับมาดูว่ามีไฟไหมนะครับเพื่อนๆทีนี้เดี๋ยวลองวัดไฟนะครับเพื่อนๆจะเป็นยังไงนะครับนะ ก็เสียบปลั๊กไฟก่อนนะเพื่อนมันอยู่ตรงไหนอะปลั๊กไฟเออตรงนี้นะ <laughs> แอกอะไรเสียบพิษหู้ได้เจ้าเสียบพิษหู้ได้ อ่าโอ้ยมิเตอร์เราทำไมมันอยู่มุมที่มันไม่ค่อยจะ นี่เนาะนี่เนาะ มุมอย่างนี้นะครับเอาเสียบปลั๊ก เฮ้ยเสียบปลั๊กดังปัดหลวดมันยังไงดังป๊อกแรก <laughs> อ่ามาวัดดูไฟนะครับ อ่าดูไฟนะครับไฟที่ออกจากภาคจ่ายไฟเข้ามาได้ไหมครับนะ นี่นะครับนะ ซีจ่ายไฟมันทำงานได้ไหมเพราะว่ามันตุยไปแล้วว่าปึ๊บ โอ้ยสิบเก้าโวลต์นะครับ ดีครับไอ้เอ้ย ภาคจ่ายไฟไม่พัง ทีนี้ ขยายพังไหมอ่ะบางทีขยายมันพังนะเพื่อนนะ เราอาจจะต้องเปิดบอลลุ่มไว้แบบนี้นะเพื่อนแล้วเราก็ <laughs> จกนะครับจกให้ภาคขยายเขาดังนะครับ เฮ้ยดังอยู่ไอ้ ภาคขยายดังนะครับ ภาคขยายใช้งานได้นะครับเพื่อนๆ ทีนี้นะครับ ก็เข้าสู่กระบวนการการเสียบแฟลชไดรฟ์นะครับ มิดจีรีนะครับนะปกติก็จะมีไฟออกตูดแฟลชไดรฟ์แดงๆนะครับตอนนี้ไม่มีนะครับไม่มีนะฮะโอ้ยถอดปลั๊กก่อนนะครับนะถอดปลั๊กก่อน ย่านได้ขอย่านไฟดูด ก็ปีนมานะครับปีนมาโอ้ยนะครับ แล้วทีนี้นะครับในส่วนของแฟลชไดรฟ์ไม่ทำงานนะครับเพื่อนๆก็คงจะต้องวัดไฟมาเลี้ยงในส่วนของการทำงานของแฟลชไดรฟ์ ไฟมันจะมาโผล่ตรง ไอ ซี นี่เนาะมันจะวัดง่ายหน่อยนะ เฮ้ยมันแตกปะวะ ไอ ซี มันแตกปะเนี่ย เบิดศาสตร์มันได้ ไอ ซี มันแตกแล้ว ไอ ซี มันแตกนี่เจ๊โอ้ยเบิดศาสตร์มันมาดูมาดู นี่เนาะ ไอ ซี มันแตกมันทะลุแล้วนะครับนี่ไงเห็นไหม นั่นน่ะนะครับ ไอ ซี มันเสียนะนี่ นี่เนาะ โอ้นะครับนี่ ไอ ซี มันทะลุเลยนะครับ มันแรงเกินพิกัดแล้วดิ โอ้ของแรงนะเนี่ย แล้วทีนี้นะครับ ไอ ซี ตัวนี้จะมีผลกับตัวต้านทานตัวที่ไหม้นั้นไหมนะครับ นะครับนะนี่นะ ไอ ซี นะครับจะมีผลกับตัวต้านทานตัวนี้หรือไม่นะครับ เราอาจจะต้องวัดดูนะครับว่า โอ้มันใช่ไหม เออ มันต่อไปที่ตัวต้านทานตัวที่ที่ไหม้นั้นไหมนะครับ ไอ ซี แบบนี้นะครับ ไอ ซี ตัวดำๆนี่นะครับ มันจะเป็นไฟเข้า กาวที่ตัวตัวนี้นะครับแล้วก็ไฟออกอยู่ตรงนี้นะครับต้องดูไฟเข้านะครับขาไฟเข้ากับขา R นะครับ ขา R ไม่ใช่มันต้องเป็นอีกฝั่งนะครับฝั่งที่ ด้านล่างลงไปเนี่ยเขาจะมีสายแพรนี่ครับ มีสายแพรเนี่ย ใช่ไหมครับ โอ้มัน งัดทางงัดยากอายเลย มันจิ้มยากอยู่นะ โอ้จิ้มไม่ถึงโอ้นี่ไงใช่เลยนะครับ ใช่เลยนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ ไอ ซี ตัวนี้ทะลุนะครับ ช็อตนะครับ ลงกาวไหมดูนะครับ ตัวนี้กับนี่ ไม่ลงไว้ไม่ลงไม่ลงนะครับไม่ลง ไม่ลงกาวนะโอ้โหแต่ด้านนี้เป็นไงบ้างครับ ด้านนี้ก็ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะ ไอ ซี ตัวนี้ขาดไปแล้วนะ ฉะนั้นแล้วนะครับในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวต้องดำเนินการนะ ตรวจเช็ค นะครับ กรณีที่ ไอ ซี ตัวนี้นะอาจจะต้องจะต้องเปลี่ยน ไอ ซี ตัวนี้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็จุดนี้ช็อตไหมนะครับ บางทีจุดนี้นะครับจุดเสียบแฟลชไดรฟ์ข้างนี้มันช็อตมันก็เป็นได้เหมือนกันแต่ว่าเท่าที่วัดดูเมื่อกี้ไม่มีค่าความต้านทานนะครับไม่ช็อตนะ วัดเทียบกาวนะครับวัดเทียบกาวแล้วก็วัดตรงนี้ครับ เห็นไหมไม่มีค่าความต้านทาน ขึ้นบอลมิเตอร์มันขึ้นอยู่นะครับนั่นก็แสดงว่าถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนนะผมเปลี่ยน ไอ ซี ตัวนี้ เออแล้วต้องไปดู R ตัวนั้นอีกหรือไม่อย่างไร R ตัวนั้นมันเป็น R ทนความร้อนถึงมันจะดำแต่ถ้ามันไม่ขาดมันก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะ นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนนะครับ เจ็ดแปดศูนย์ห้านะครับตัวนี้นะ เดี๋ยวเปลี่ยนออกก่อนนะครับนะมันทะลุนะฮะ นะครับเพื่อน ว่าดีๆบ่ได้บ่พี่ ไม่ได้ <laughs> เป็นอย่างเป็นบ้าเพื่อนครับ ผมก็งัดออกมาแล้วนะครับนะโอ้ย งัดจนขาหักเลยครับ <laughs> งัดจนขาหักไอ้เอ้ย จนขาหักเลยนี่ โอ้ย อืม ไปอยู่นู่นก่อน ทีนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นขากาวของเขา ไฟเข้ากาวแล้วก็ไฟออกของ ไอ ซี นะครับเพื่อนครับตัวนี้ต้องบัดกรีให้ได้ด้วยนะครับถ้าบัดกรีตัวนี้ไม่ได้มันก็จะเหลือแต่ไฟเข้าและไฟออกมันจะไม่ทำงานเป็น regulate นะไฟมันก็จะเกินไปเลยนะครับเข้ามาในระบบนี้ก็อาจทำให้พังได้ ฉะนั้นแล้วนะครับก็ต้องบัดกรีให้ครบทั้งสามขานะครับ ขาหนึ่งมันจะอยู่นี่นะอยู่ตัวถังเขานี่นะครับนะอยู่ตัวถังเขานี่นะนี่นี่นี่ ครับครับ ก็จัดไป อ่า เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กนะครับ
The Bluetooth device is ready to pair.
อ่า เดี๋ยวลองนะครับลองนะครับ ไม่
Music.
ผลปรากฏว่าใช้งานได้นะครับผมก็คงจะต้องประกอบเข้าไปนะครับเพื่อนๆแล้วก็ไปต่อสายอะไรต่างๆพวกนี้นะครับเข้าไปตามเดิมนะครับ ประกอบเข้าไปนะครับสายเส้นนี้ผมต่อแล้วนะ อืมนะครับ ทีนี้ในส่วนของการชาร์จแบต ไม่ได้ใช้ไฟจากในเครื่องนะน่าจะเป็นการเสียบจากจุดนี้นะครับแล้วก็เข้าไปชาร์จแบตน่าจะมี หม้อแปลงชาร์จนะเสียบเข้าไปนะครับ แต่ว่าต้องเปิดในส่วนสวิตช์ตัวตัวนี้ไว้ด้วย นะครับ เสียบเข้าไปตรงนี้ เห็นไหม นะครับ อย่างนี้นะ แบตแบตตัวนี้นะ นะครับ สายนี้จะอยู่นี่ ครับ ถ้าเอาอะแดปเตอร์ชาร์จอะแดปเตอร์มาเสียบนะครับถึงจะชาร์จได้ อืมนะครับนะน่าจะเป็นแบบนั้นละ เพราะว่าผมไม่เห็นไม่เห็นว่าจะมีอันนี้นะไม่เห็นว่าจะมี อุปกรณ์ที่แบ่งไฟมาชาร์จนะครับ น่าจะเป็นแบบว่าให้อะแดปเตอร์มาตัวหนึ่งอะไรนี้นะ ประมาณนั้นนะน่าจะใช่นะ นะครับอ่ะผมประกอบเข้าไปเลยนะครับตรงนี้นอกเหนือแล้วนะครับ อ่า ของคักเนี่ยหรอปะงานนี้ ปักครับ
The Bluetooth device is ready to pair.
สุดยอดมาก ภายในก็มีแบบนี้นะเป็นลำโพงนะโอ้สุดยอดมากเลยเนี่ย tweeter อันนี้คือเสียงกลางใช่ไหม <laughs> ผมไม่ได้แกะด้านหน้าดูนะน่าจะเป็นเสียงกลางนะตัวนี้นะกั้นห้องไว้ตอนนั้น tweeter นะครับ นี่คือแบตเนาะ สุดยอดมาก ซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆครับ ซ่อมเสร็จแล้วล่ะ
The Bluetooth device is ready to pair.
เสียบยังไงเนี่ยโอ้ตอนนี้มันก็
Music.
ที่มาเห็นเธอที่ไรหัวใจมันเต้น มีแต่อยากเด้งเห็นน้องแล้วต้องคุบปั๊ม ถ้าได้เป็นเมียของพี่นี่คงจะทำ
อ่ะเรียบร้อยนะครับช่างวิทย์เรื่องทาจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็พบใหม่คลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ลาจากไป สวัสดีครับ คักไหล ฟังเพลงต่อ ฟังอีบอกเบา พอแล้ว สวัสดีครับ